ใครกำลังแอบส่องคุณตอนนี้นะคะ ผ่านโลกโซเชียลหรือว่าช่องทางต่างๆนะคะ มาดูกัน แล้วเขาคิดอะไรนะคะทำไมเขาส่องเรา ขอดูคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณกับพลังงานของคนที่ส่องคุณตอนนี้ Nine of Pentacles นะคะ <laughs> ไพ่น่ารักเนาะ มีความหวานแหววมาก คนที่ส่องคุณตอนนี้จะเป็นคนที่อาจจะมีความเป็นธาตุดินนะคะ ส่องจริงๆแหละ ส่องแล้วก็สืบ <laughs> มีการส่องแล้วก็สืบคุณนะคะ เป็นพลังงานดีอยู่ค่ะ เพราะเป็น energy 10ถ้วยนะคะ น่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็คือก็ชอบแหละเลยส่องนะคะ ปลื้มแหละ สนใจแหละ เป็นห่วงแหละ เลยส่องนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ส่องธรรมดา ส่องแบบว่าส่องหนักมากนะคะ <laughs> ส่องหนักมาก มาดูว่าทำไมเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไง ทำไมเขาส่องคุณ คนคนนี้ที่ส่องคุณเพราะว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้ติดต่อกันหรือเปล่า มันนิ่งมันเงียบ ทำไมเงียบจัง ได้แค่ส่อง อย่างเงี้ย อาจจะมีบางอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้ที่มันปรับปรับฉับพลันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ สถานการณ์มันนิ่ง เขาก็เลยมาส่อง Queen of Wands แล้วก็ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันกับคุณหรือเปล่า เป็นที่ทำงาน หรือไม่ก็เป็นคนที่เอาตรงคุณรู้จักดีแหละนะคะ Six of Cups เป็นคนที่คุณรู้จักนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบเคยคุยกันมาก่อนนะคะ เคยคุยเคยรู้จักหรือว่าเคยเจอกัน ผ่านที่ทำงานหรือสถานเรียนสถานการณ์สถานที่เรียนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย มาดูว่าเขาคิดยังไงนะ เขาคิดยังไงคะ เขาส่องคุณเขาคิดยังไง Queen of Swords เขาบอกคุณเป็นเหมือนคนมั่นใจเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับเขาเขาดูแบบแตกต่างมากนะคะ เหมือนเขารู้สึกกังวลใจนะคะ กังวลใจเรื่องอะไร Ace of Pentacles อยากจะติดต่อกับคุณน่ะ อย่าบอกนะจะติดต่อมายืมเงิน <laughs> เหมือนอยากจะแบบ อยากจะติดต่อ รู้สึกแบบว่าขาดความอบอุ่น ขาดความมั่นใจ คุณแบบ อีกสิ่งหนึ่งหมอโบว่าถ้าพวกคุณขาดการติดต่อ ไม่ได้เชิงจะติดต่อว่ายังคิดถึงการติดต่อนั้นอยู่ ยังแบบนั่น แต่มันทิ้งช่วงการติดต่อไป แล้วทีเนี้ยที่ส่องคุณเพราะว่าเฮ้ยช่วงนี้คุณดูโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณดูโดดเด่น คุณดูแบบ เหมือนแบบ ออร่าจับอะดูร่ำรวย ดูมั่นคง ดูแบบว่าเฮ้ยชีวิตดีขึ้นนะ ไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกยังไงในใจลึกๆจากที่เขาส่อง เขารู้สึกเจ็บปวด ทำไมอะ เสียใจ เจ็บปวดนะคะ เสียใจอาจจะถ้าเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่เคยแบบ ทิ้งคุณไปแล้วก็มาเสียใจทีหลังแล้วก็แบบเสียดายสมน้ำหน้าไหมล่ะ หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็นคนที่เคยปฏิเสธเรื่องงานคุณแล้วก็เสียดาย ความสามารถของคุณมีแค่เนี้ย ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็คือ regret ก็คือเสียดายนะคะถ้ามีคุณอยู่ชีวิตคุณจะดีหรือว่าแม้แต่การงานนะคะก็คือพลาดไปแล้วถ้าสมมติว่าเลือกคุณหรือว่า ไม่ปฏิเสธคุณแบบโปรเจกต์นี้โครงการนี้ก็คือคงจะดีเนาะอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่แบบเขาเสียดายนะคะเขาเสียดายแต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะ เอาล่ะก็แค่นี้นะคะจบคนที่สองนะคะเขาจะ take action อะไรไหมดูสิ เขาจะ take action อะไรไหม น่าจะยังหรอก น่าจะยังนะคะเพราะเขารู้สึกว่ามัน hard ไป ก็คือดูห่างๆแต่ก็ไม่ได้มีแบบความเป็นศัตรูอะไรนะคะไม่ได้ take action อะไรเพราะดูเหมือนรู้สึกว่า เคยทำให้คุณโกรธหรือว่าเคยทำแบบความแบบตึงๆเครียดๆหรือว่าเคยทำความยากๆใส่คุณงั้นเขาก็จะไม่กล้าที่จะ take action หรือว่ามีแต่แบบ แต่ในใจลึกๆเขาอยากจะขอโทษอยู่นะ ในใจลึกๆเขาอยากจะขอโทษเห็นไหมเขาเสียใจนะคะสำนึกผิดว่างั้นเถอะแต่ก็สายไปแล้ว โอเคขอใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเลิฟๆค่ะ